คำพูดบางทีมันโกหกกันง่ายครับ แต่ภาษากายโกหกกันยากนะ ถ้าคุณสามารถอ่านใจคนจากท่าทางที่เขาแสดงออกมาได้ว่ามันแปลว่าอะไร มันจะทำให้คุณรู้ทันความคิดคนว่าจะต้องสื่อสารแบบไหน จะต้องโน้มน้าวใจยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยครับ 1. คุณเคยได้ยินคนที่เรียกแทนตัวเองด้วยชื่อเล่นไหมครับ ปกติเวลาที่คุณคุยกับคนอื่นน่ะ คุณใช้สรรพนามเรียกตัวเองว่ายังไง ผม ฉัน เรา หนู คำเหล่านี้คนทั่วไปใครๆก็เคยพูดใช่ไหมครับ แต่จะมีคนประเภทหนึ่งที่ชอบเรียกชื่อเล่นตัวเองเวลาคุยกับคนอื่น เช่น บาสเคยไปเที่ยวที่หนึ่งชอบมากเลย บาสไปบ่อยๆ คร่าวๆประมาณนี้ครับ คนที่พูดถึงตัวเองแทนด้วยชื่อ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ได้รับความรักจากครอบครัวอย่างมากเลย แล้วเจ้าตัวไม่สามารถหลุดออกจากกรอบที่ว่าเป็นน้องของที่บ้านได้ครับ ตอนเป็นเด็กเล็กเคยเรียกตัวเองด้วยชื่อมายังไง พอโตขึ้นก็อาจจะทำให้ติดนิสัยเรียกชื่อเล่นของตัวเองด้วยเช่นกันครับ และด้วยภาพที่ติดมาจากวัยเด็กมันเลยทำให้คนที่เรียกตัวเองด้วยชื่อเล่น ส่งผลให้ภาพลักษณ์ดูยังไม่เป็นผู้ใหญ่ ฟังตรงนี้แล้วอยากโกรธกันนะครับ เป็นข้อมูลทางจิตวิทยาที่คนญี่ปุ่นเขาเขียนไว้ครับ แต่โดยส่วนตัวจากประสบการณ์ผมว่ามันก็ค่อนข้างตรงอยู่นะ คุณสามารถเห็นต่างได้นะครับ ลองไปสังเกตดูว่ามันจริงหรือไม่จริง ฉะนั้นถ้าวิเคราะห์กันในทางจิตวิทยาก็อาจจะบอกได้ว่าเจ้าตัวพยายามบอกชื่อตัวเองเพื่อเปิดเผยให้อีกฝ่ายได้รู้ว่ากำลังเปิดใจรับอยู่ และพร้อมที่จะสนิทสนมด้วย หรือความหมายหนึ่งมันอาจจะเป็นการเพิ่มความน่ารักน่าเอ็นดูให้กับตัวเอง 2. คนที่นั่งเปิดขามันเป็นสัญญาณบอกว่าอะไร สมมติบนโต๊ะเจรจาธุรกิจ ถ้าอีกฝ่ายอยู่ตรงหน้านั่งกางขาออก เราสามารถตีความหมายได้คร่าวๆประมาณว่า การนั่งกางขาออกบอกถึงการเปิดใจรับอีกฝ่ายอยู่ครับ มันมีเหตุผลที่แอบซ่อนอยู่นะครับ เพราะมนุษย์เราถ้ารู้สึกถึงอันตรายหรือกังวลใจ โดยสัญชาตญาณแล้วเราจะพยายามปกป้องอวัยวะสืบพันธุ์ที่เป็นจุดสำคัญของร่างกาย ดังนั้นเวลาที่เรายังมีกำแพงกับใครหรือปิดใจอยู่ มันมีความเป็นไปได้ที่เราจะนั่งหุบขาหรือไขว่ขานั่นเอง ดอกจันเน้นตรงนี้นิดหนึ่ง การนั่งเอาขาไขว่ห้างกัน มันแสดงออกได้2ความรู้สึกนะ คือ 1 รู้สึกผ่อนคลาย กับ 2 คือรู้สึกไม่ปลอดภัย พยายามปกป้องตัวเอง หรือปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ วิธีแยกง่ายๆ คือคุณสามารถสังเกตได้จากความแน่นเกร็งของลักษณะขา คือถ้าเขารู้สึกผ่อนคลายอยู่ การนั่งไขว่ห้างมันจะมีลักษณะหลวมๆ แต่ถ้ากังวลต้องการปกป้องตัวเอง การนั่งจะเปลี่ยนไปเลย คือมันจะดูรัดกุมและหนีบแน่นมากขึ้นครับ ในทางตรงข้าม ถ้าอยู่ในสภาวะที่ไม่มีอันตราย หรือไม่มีความรู้สึกกังวลใจอะไรแต่ไม่จำเป็นจะต้องปกปิดจุดสำคัญนั้นเลย ร่างกายอยู่ในสภาพที่นั่งกางขาออกและผ่อนคลาย คุณสังเกตในช่วงแรกของการเจรจาธุรกิจครับ หลายๆคนอาจจะมีอาการเกร็ง แต่พอต่างฝ่ายต่างคุยกันไปสักพักก็เริ่มเปิดใจทีละเล็กทีละน้อยครับ จนกระทั่งอีกฝ่ายเริ่มกางขาออกอย่างเป็นธรรมชาติ 3. ให้คุณสังเกตคนที่ชอบพูดแล้วออกท่าทางบ่อยๆ มันเกิดมาจากความต้องการที่อยากจะถ่ายทอดให้ฝ่ายได้รู้ความคิดเห็นหรือไอเดียของตัวเองให้ได้มากที่สุด บางครั้งแค่พูดออกไปธรรมดามันอาจจะไม่ถึงใจเกิดความอึดอัดเลยต้องออกท่าออกทางให้ดูใหญ่โตไปด้วย คนลักษณะนี้นะครับส่วนมากจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญต่อความคิดเห็นของตัวเอง ดังนั้นเขาเลยพยายามที่จะถ่ายทอดมันออกไปให้ตรงที่สุด นอกจากนี้คนที่ชอบออกไม้ออกมือมากๆเป็นลักษณะของคนที่ชอบเข้าสังคม พวกเขาจะออกท่าทางที่กระฉับกระเฉงสดใส แสดงอารมณ์ได้มากมาย และเก่งในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คน แต่ในอีกด้านหนึ่งครับ คนกลุ่มนี้มีแนวโน้มไม่ถนัดการทำงานวิจัยที่ต้องใช้เวลาหรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดละออ 4. จะสังเกตยังไงว่าคนที่คุณอยู่ด้วยเขาชอบหรือไม่ชอบคุณ ให้คุณดูที่การเอนเอียงของลำตัวครับ ถ้าคุณมีความรู้สึกที่ดีต่ออีกฝ่าย ร่างกายเราจะเอียงไปทางเขาโดยสัญชาตญาณ เพราะเวลาที่เราชอบใครสักคนหนึ่ง เราจะเกิดความรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆเขาให้มากกว่านี้ครับ ร่างกายเราเลยโน้มตัวไปข้างหน้าเองโดยธรรมชาติ ในทางกลับกันถ้าหากว่าเราอยู่ต่อหน้าคนที่เกลียด จิตใต้สำนึกของเราก็จะกระตุ้นร่างกายขึ้นมาทันที เฮ้ย ฉันจะต้องอยู่ให้ห่างจากไอ้หมอนี่ ร่างกายก็จะเอนออกห่างหรือเอนไปด้านหลังโดยอัตโนมัติ เรื่องนี้มีข้อมูลยืนยันนะครับจากแอลเบิร์ต เมลาเบียนแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียครับได้ทำการทดลองนักศึกษาจำนวน 50 คน ด้วยการบอกให้คิดถึงคนที่ชอบเอาไว้ครับผลก็ปรากฏว่านักศึกษาเหล่านั้นต่างโน้มตัวไปข้างหน้าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย หรือคุณอาจจะสังเกตเห็นในห้องเรียนครับนักศึกษาที่เลือกนั่งแถวหน้าทุกคนน่ะอาจจะต้องรู้สึกดีกับอาจารย์ผู้สอนอย่างแน่นอนถูกไหมครับ แต่ถ้าไม่ค่อยชอบหน้าอาจารย์ไปจนถึงขั้นเกลียดเนี่ยมันก็อาจทำให้นักศึกษาหลายคนน่ะไปนั่งไกลๆหรือบริเวณหลังห้องมากกว่า อันนี้ไม่ได้เหมารวมนะครับว่านักศึกษาทุกคนจะต้องเกลียดอาจารย์เพราะบางทีเขาอาจจะแค่ไม่ชอบวิชาที่กำลังเรียนอยู่หรือไม่ชอบน้ำเสียงหรือไม่ชอบตัวตนหลายๆอย่าง แต่ที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยคือนักศึกษาด้านหน้าเนี่ยจะมีการโน้มตัวขีดเขียนจดบันทึกข้อมูลต่างๆที่อยู่บนกระดาน แตกต่างจากนักศึกษาด้านหลังนะครับที่ไม่ค่อยจดบันทึกอะไรแถมยังนั่งเอนหลังพิงเก้าอี้สบายๆอีกฉะนั้นครับร่างกายของคนเรามันซื่อสัตย์และตรงไปตรงมามากกว่าคำพูดเสียอีก 5. อันนี้พูดถึงผู้หญิงครับ เวลาที่ผู้หญิงแสดงอาการชอบใครสักคนหนึ่งเขาแบ่งออกมาเป็น2ประเภทได้เข้าใจง่ายๆนะครับประเภทแรกเป็นผู้หญิงที่มีประสบการณ์ในด้านความรักน้อยผู้หญิงประเภทนี้เวลาที่เจอคนที่ชอบหรือเจอคนที่คลั่งไคล้ไหลหลงเนี่ยก็มักจะตื่นเต้นหรือเกิดอาการประหม่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนที่ชอบและรู้สึกอายครับอายเกินกว่าจะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกไป ผลก็คือไม่ค่อยกล้าสบตาและคอยหลบหน้าอยู่เรื่อยไป แต่ผู้หญิงในประเภทที่2เป็นขั้น advance สำหรับผู้หญิงที่ผ่านประสบการณ์ด้านความรักมาอย่างโชกโชน เวลาที่เขาชอบใครเขาจะเฉยเมยเพื่อเรียกร้องความสนใจจากอีกฝ่ายครับ เขาจะทำเป็นไม่สนใจเพื่อดึงดูดความสนใจ คุณพอจะตามทันไหมครับเพราะว่าถ้าสนใจถ้าคลั่งรักผู้ชายมากเกินไป เธอจะกลายเป็นผู้ล่าทันที แล้วมันจะดูไม่แพง แต่ถ้าเกิดว่าเธอทำตัวเป็นไม่สนใจ แต่ลึกๆแล้วอยากดึงดูดความสนใจผู้ชายจะเป็นฝ่ายล่าเธอเอง คำถามต่อมาที่คุณน่าจะสงสัยเลยคือแล้วมันจะแยกยังไง ระหว่างคนที่ไม่สนใจในตัวเราจริงๆ กับทำเป็นไม่สนใจในตัวเรา แต่ลึกๆแล้วต้องการดึงดูดความสนใจ สังเกตได้ง่ายแบบนี้ครับ คนที่ไม่สนใจในตัวเราจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาปฏิสัมพันธ์กับเราสักเท่าไหร่ เช่นในโลกออนไลน์บางทีเขาไม่ได้กดไลค์กดคอมเมนต์เราเลย ทักไปก็ตอบช้าไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วม แต่คนที่ทำเป็นไม่สนใจ เขาจะมาหายหายในโลกออนไลน์บางทีเราโพสต์ไปเขาไม่ได้กดไลค์กดคอมเมนต์หรือกดแชร์ทุกโพสต์หรอกครับ แต่เขาจะคอมเมนต์เป็นบางโพสต์หรือบางทีเขาจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ที่เราอยู่ มันทรงประมาณว่าเหมือนบังเอิญเจอกันไม่ได้มาหาเราบ่อยสนใจเรามากเกินไปจนน่ารำคาญแล้วก็ไม่ได้หายหัวไปจนไม่ได้เจอกันเลยแต่เขาจะมาอยู่ในพื้นที่เราโดยบังเอิญสังเกตดูเอาละกันครับยังไงก็ตามไม่ว่าจะมีประสบการณ์มากหรือมีประสบการณ์น้อยจิตใจผู้หญิงเป็นจิตใจที่ไม่ง่ายในการรับมือครับ 6. คนที่ชอบถ่อมตัวเองแท้ที่จริงแล้วเป็นคนแบบไหนกันแน่ คนถ่อมตัวมีอยู่2แบบแบบที่1เนี่ย ถ่อมตัวเพราะทำงานไม่ค่อยดี ไม่มั่นใจในความสามารถตัวเองและคิดว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์อะไรคนกลุ่มนี้เลยมักจะถ่อมตัว ถึงเขาจะคิดว่าตัวเองไม่ได้มีพรสวรรค์หรือความสามารถอะไรแต่เขาเนี่ยก็ต้องพยายามเอาตัวรอดในสังคมให้ได้ดังนั้น เลยไม่ได้ต้องการสร้างศัตรูหรือคู่แข่งครับอยากจะให้คนรักหรือส่งเสริมเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยเหตุนี้เองเลยทำให้ต้องถ่อมตัว แล้วคนประเภทนี้นะครับบางครั้งจะทำพฤติกรรมที่ถ่อมตัวจนเกินเหตุครับ อาจจะถ่อมตัวจนตัวเองไม่มีค่าขึ้นมาจริงๆอะครับทั้งๆที่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น คนแบบที่2คือถ่อมตัวทั้งที่ตัวเองทำงานเก่งจริงๆครับ ให้รู้ไว้เลยว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนฉลาดครับเพราะเขารู้ดีว่าการทำตัวหยิ่งยโสมันมีแต่จะทำให้เกิดผลเสียและเขาก็รู้ตัวว่าตัวเองมีความสามารถสูงแต่จะคอยควบคุมตัวเองไว้เสมอไม่ให้เหลิง เขายังรู้ดีว่ายังไงก็ตามผลงานจะเป็นตัวประเมินความสามารถอยู่แล้วดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวบอกใครต่อใครถึงสิ่งนี้ คือการที่คนรอบข้างมองว่าเป็นคนถ่อมตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่นะครับแต่ถ้ายิ่งเป็นคนกลุ่มที่2ก็คือทำงานเก่งด้วยแล้วก็ยังถ่อมตัวอีกมันก็ยิ่งทำให้เป็นคนที่น่าคบหามากขึ้นครับ ทั้งหมดนี้ฟังไปแล้วตรงไม่ตรงยังไงขึ้นอยู่กับประสบการณ์และสถานการณ์ของแต่ละคนที่ได้พบเจอครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับได้แค่6ข้อคุณอยากจะไปต่อกันไหมพิมพ์ด้านล่างได้เลยว่าฟังต่อแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าครับ พบเจอกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling